พวกเฮาตามจอกจวด
มื้อนี้นี่ลูกสาวบ่มานำนี่ฉลองหนักเลยเนาะ
แน่นอนอยู่แล้ว นั่นที่ปีหนน่ะลูกสาวกูสิบ่มาน้ำน่ะก็ต้องจัดหนักจักหน่อยแหละเนาะ
คันสั่นคืนนี้นี่สอดแจ้งไปเลยบ่อ้าย
เอ้าสบายมากอยู่แล้ว
ทำเป็นปากเก่งสภาพแบบนี้ไหวบ่นี่
ไว้ละเนาะต้องหันน่ะ acting ซื่อๆลุกขึ้นเต้นยังได้เลยพวกเนี้ยเด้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  โอ้ยบอกคือสิรับกันได้บอกว่า
สมน้ำหน้าทำเป็นอวดเก่งกูไปเหยียบดื่มก็ดีอยู่แล้ว
ก็เดึกละ มุกขอตัวไปนอนกันเด้อแจง
เย่ก็สิไปนอนคือกันให้ซุ้มผู้ชายเขากินต่อกันอยู่นี่ล่ะ ไอ้ยินคอยไปนอนกันเด้อ
น้องมุก เดี๋ยว ไอ้น้ำไปเนอะ
เฮ้ยบักพา แล้วมึงสิน้ำเมียไปนอนเลยบ่เนี่ย
แต่อายเลย คันอายบ่ง่วง สอดแจกไปเลยได้ ผมอยู่เป็นหมู่
แต่ตอนเนี้ยกูรู้สึกว่า ง่วงเป็นเชี่ยนๆว่ะเฮ้ย
ง่วงเป็นเชี่ยน
มึงมีต่อซอยบ่ อย่า
เอ้ย มีกันสั่น ไปเอาเขียงกับมีดมานำ
เฮ้ยมันบ่แม่นซา
ฮะ
อย่า
บักขามเป็นซ่าบ่มีนี่ มันต้อง โตนี่เลย แมงวันสเปน
โอ้ยบักบ้าอันนี้มันของผู้หญิงเขา
โอ้ เล่นอันนี้ เฟอร์ติแมน จากฮอลแลนด์เลย ของแท้รับรองว่าผู้หญิงนี่ลองขอชีวิตเลย
จัด หนึ่งสอง
จะออกแล้วไปไอ้ยิน แจงง่วงเหรอเด้
สิออกแน่ล่ะแจงซอยไออีกแป๊บนึง
ปาด ที่แจ้งแล้วไอ้ยินยิ่งมาแล้วอีก
โอ้ ไอ้ยินแล้วคืออึดแท้วะ
ไอ้ยินเนี่ย ก็ได้ยาดี จากอ้าย
เอ้า แล้วยาที่อ้ายกินมันคือบ่ถึกคือบ่อึดคือเลาเนี่ย
ว่าแบบนี้มันยามกันดีว่า อยากจักหน่อยแล้ว น้องมุก น้องมุกฮู้บ่ว่า เพราะหยังวันวาเลนไทน์เนี่ย คือไปอยู่ในเดือนกุมภาพันธ์
บ่ฮู้เป็นหยัง
ก็เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยความหมายมันดี
ดีจั่งใด
อ้ายสิแปลความหมายฟัง ตั้งใจฟังเด้ กุมเนี่ยก็เท่ากับกุมมือ พาเนี่ยก็เท่ากับพาไป พันเนี่ยก็เท่ากับผสมพันธุ์ ความหมายของกุมภาพันธ์ก็คือจับมือพาไปผสมพันธุ์
บ้าทะลึ่งอะไรผานี่
เอ้า ก็อีหลีเนาะ
โอ๊ยยังคือตาโหลไม่สั่นเลยแจง
โอ้ยสิบ่ให้โหลได้จั่งใดล่ะ ครูเนี่ยต้องสลองกันซอดแจ้ง
ฉลองอีหยังล่ะก็เมื่อคืนน่ะไอ้ยินเฮ็ดยาล้นแล้วมือลงไปสาวหามือก็เลยติดอยู่หลังตู้เอาออกบ่ได้นี่
แล้ว เฮ็ดจั่งใดล่ะเอ้ย
ไปไปไปเฝ้าไปซอยกันเร็วๆเย่อะเบิดปัญญาแล้วไปไปเร็วๆเร็วๆหัวลอยอยู่นั่นล่ะ
ไอ้ทอง
ใจจ้ะ BOM ยาน้ำบรรเทาอาการปวดเมื่อยเป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ
ของเขาดีอีหลีเด้อจ้า